อ่าผมเป็นโรคไตมาตั้งเด็กปอเซ่ครับมันบวมมีปัญหาถึงขับเหยียวไม่ได้ครับผม
ค่ะ
พออากาศเย็นอากาศหน้านี่มันจะเอ้ยหมากหมอโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้เลยเป็นไซนัสเป็นนักว่าเอ้ยออกเลือดเลยครับผม พอเอ้ยถึงมันเหนื่อยครับเหนื่อยไม่ไม่นุกนี่ครับคือเอ้ยถึงกินข้าวไม่ได้มันก็พม ตัวนี้ผมกินไม่ได้เดือนไซนัสลดลดลดไม่ไม่ไอเลยครับผม
อ๋อ
ล่าสุดเป็นถอปัสสาวะอักเสบเพราะว่าเราเหยียวไปนี่พอเหยียวมันเซฟมันเซฟเข้าไปในนี้มันเลยเซฟเซฟถึงมันนอนไม่ได้เซฟมันนี่
อือหือ กินตัว UCore ไปนานเท่าไหร่คะเรื่องโรคปัสสาวะอักเสบขึ้น
ผมกินไม่ได้เดือนนะมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่อยดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้นี่ได้ใช้ชีวิตปกตินี่ไอก็ไม่ไอแล้วนี่ดีเลยครับได้บอกต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะ ตอนนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอคุระบุรีค่ะ จังหวัดพังงาค่ะ และวันนี้นะคะชิวนั่งอยู่กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ทานตัว Balance UCore มานานหลายปีค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะ เป็นหลายโรคหลายอาการมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไตนะคะไซนัสนะคะ อาการล่าสุดนะคะ ก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะ อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ เมื่อทานตัว Balance UCore สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรค่ะ
ครับ ผม ครับผมเอ่อชื่อชื่อนายกิติศักดิ์ซอยส้นกับอยู่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ
ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
อ่าผมอายุสามสิบเก้าปีครับผมครับ
ค่ะให้ให้ชิวเรียกว่าอะไรดี
บังนุชกับบังนุชอิสลามครับผมครับผมอิสลามครับครับ
บางนุชบางนุชอ่า นับถือศาสนาอิสลามนะคะบางนุชคะถามหน่อยค่ะว่าเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ครับผมครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราก่อนสัมภาษณ์บางนุชบอกว่ามีหลายอาการมากเลย
อ่า ครับ ใช่เด็กเด็กเริ่มเด็กเริ่มผมอ่าผมเป็นโรคไตมาตั้งเด็กอายุอยู่สักปปสี่ครับปสี่เป็นโรคไตนี่อ่าอ่ามันบวมมันบวมถึงบวมมัดทั้งตัว
อืม ก็คือตัวบวมเลยตั้งแต่ป
ใช่ครับ
สี่ เลย
ใช่ครับไตเรามีปัญหาถึงขับเหยียวไม่ได้ครับผมบวมนึงไปรักษาอยู่
ค่ะ
พอรักษาให้รีบมัดถึงก็
อืม
กลับมาพักฟื้นที่บ้านแต่ว่ากินยาโรงพยาบาลก็มันยิงกินยิงไม่มีแรงครับผมยิงกินยิงไม่มีแรงผมก็เลยไป
ค่ะ
search หาในเน็ตว่าตัวนี้ถือว่าช่วยสมุนไพรตัวนี้ถือว่าช่วยบำรุงไต
ค่ะ ค่ะ
บำรุงได้ปานนั้นนะครับว่าให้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 เรามีอาการดีขึ้น
ค่ะค่ะ
ผมก็ไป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  search ก็ก็พบตัวยูคราวนี้ครับ
เอ่อยูฮอลอ่าฮะ
ยูยูคอครับเนี่ยซึ่งทีนี้อ่าพอว่าอากาศอย่างชัวหลังจากนั้นไม่นานพออากาศเย็นอากาศหน้านี่มันจะเอ้ยหมากพอสุขภาพไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
พอเอ้ยหมากนึงก็ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอหมอโรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้และเป็นไซนัส
อืมนะคะเล่าอาการภูมิแพ้กับไซนัสของมนุษย์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นหนักขนาดไหน
ครับผม เป็นนักว่าเอ้ยออกเลือดเลยครับผม
โอ้โหไอเป็นเลือดเลย
โอ้ จ่ายออกมาเป็นกำบันนี้เลยครับเห็นผมได้ไปโรงพยาบาลก็พอมันเอ้ยออกเลือดนี่แหละ
อ่าฮะ
จึงได้ไปหาหมอ
มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างบางนุช
อยู่พอเอ้ยถึงมันเหนื่อยครับเหนื่อยหนังเล็กบันนี้ก็เอ้ยเลยไม่ไม่ไม่ทำเลยไม่ไม่มีความไม่ไม่นุกนี่ครับคือเอ้ยถึงกินข้าวไม่ได้มันก็พม
อ่าฮะ อ๋อ
สูบร่างกายครับผมตัวนี้ผมกินไม่ได้ถ้าประมาณเอาดีผมตีว่าสักไม่ได้เดือนพูดไซนัสลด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 ไม่เอ้ยเลยครับผมแพ้ด้วยกันนี่จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่ไม่เอ้ยเลยครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ นะคะก็คืออาการก็คือหายไปเลยอาการที่เป็นไซนัสแล้วก็ไอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมก็ต้องกินเรื่อยๆคล้ายๆว่าไม่อยากให้มันลบมาเป็นซ้ำแล้วพอลบมาเป็นซ้ำมันทรมาน
อือฮึ อ่าฮะ
ครับผมก็สั่งสั่งเรื่อยเลยผมกินมาอยู่หลายปีแล้วยาตัวนี้ครับดีมากเลยนี่มาบอกต่อวันนี้เจ้าหน้าที่มาดีเลยผมจะได้บอกต่อครับซึ่งครับพอหลาชุดหลาชุดครับผมเนี่ยเป็นโถปัสสาวะอักเสบอักเสบเนี่ยครับ
ค่ะ นะคะ อ่าจนโรคล่าสุดที่วันนี้เราจะคุยกันก็คือมันเป็นยังไงคะอาการนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เออพอว่าพอว่าเราเหี่ยวไปนี่พอเหี่ยวมันเซฟมันเซฟเข้าไปในนี้มันเลยเซฟเซฟซึ่งมันนอนไม่ได้เซฟมันนี่
อือหือ อ่ะอาการนี้มันมีมานานยังคะบางนุช
ผมเพิ่งเป็นได้ไม่ได้เดือนที่ครับ
อือหือ
ครับนั่นเองถึงผมกลัวผมกลัวถึงผมว่าผมไม่อยากไปห้าหมอเลยพอดี
ทำไมเราถึงไม่อยากไปหาหมอล่ะ
ก็ไปห้าหมอวันนี้เขาต้องให้กินยามากกลัวว่าไตเราที่มีปัญหา
อ๋อเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องไตอยู่แล้วอืม
ใช่ครับผมครับผมซึ่งผมก็เลยสิทธิ์เอ่อเสิร์ชหาสมุนไพรเนี่ยก็พบตัวนี้แหละครับที่ว่า
ค่ะ ก็ยังไงก็มาจบที่ยูคอ
ยจบจบตัวอยู่คอนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับเนี่ยจนจนปัจจุบันนี้นี่ได้ใช้ชีวิตปกตินี่ไอ้ก็ไม่ไอแล้วนี่
ค่ะ
นี่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่มาครับดีเลยครับได้บอกต่อครับผม
ค่ะ อ่ะบางนุชแล้วกินตัว UCore ไปนานเท่าไหร่คะจนเอ่อเรื่องโรคปัสสาวะอักเสบถึงดีขึ้น
ผมกินประมาณไม่ได้เดือนนะ
อ่าฮะ
ครับมันได้เดือนพอหลังจากนั้นก็มันมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับเนี่ยจนจนถึงวันนี้ก็นี่ยังไม่เป็นดีครับผมแต่ผมก็ต้องซื้อกินอยู่เรื่อยๆผมก็กลัวว่ามันจะเป็นลบมาแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพื่อให้ร่างกายดีขึ้น
ใช่ใช่ครับครับดูแลร่างกายเรื่อยๆ
ดูแลร่างกายเรื่อยๆนะคะอยากให้บางนุชเนี่ยเพราะว่าบางนุชนับถือศาสนาอิสลามด้วยวันนี้นะคะเผื่อใครที่เขาดูคลิปนี้อยู่
ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
และเขากำลังหาทางออกเผื่อว่าร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะมีภาวะโรคไตไซนัส
ครับครับ ครับ ใช่
แล้วก็รวมไปถึงกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะอยากให้บางนุชนะคะช่วยแนะนำคนที่เขาดูคลิปนี้เผื่อเขาอยากจะหาทางออกบางนุชแนะนำได้เต็มที่เลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ว่าสวัสดีครับผมเอ่อเอ่อนายเกียรติศักดิ์สอทนอยู่อยู่อำเภอกุระบุรีจังหวัดพังงาอยากที่แนะนำเอ่อเอ่อเคยเด็บสุขภาพไม่ดีหรือเป็นท่อปัสสาวะอักเสบหรือเป็นไซนัสภูมิแพ้เอ่อลองมาใช้ยาตัวนี้ได้เลยครับเพราะว่ามันจะรวมอยู่ในตัวเดียวมาเลยพอนี้ผมเคยใช้มาแล้วแล้วใช้ได้จริงและให้จริงครับผมซึ่งนี่วันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาจริงผมพิสูจน์มาแล้วครับถ้าพี่น้องเป็นโรคที่เหมือนแต่ผมพูดเนี่ยครับก็เชิญพี่น้องเสิร์ชเข้าไปในเน็ตได้เลยครับมันมีอยู่ในเน็ตเลยห้าหายห้าสื่อหายครับผม ยาตัวนี้ครับดีครับผม
อ่าได้ค่ะบรรลุราชิถามนิดนึงว่าทำไมถึงถึงยอมเปิดใจให้กับอาหารเสริมเพราะว่าบางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้เชื่อในอาหารเสริม
ครับ ครับ ไม่ ครับผม ผมมันตีเด็กผมก็ไม่ยอมเปิดมาผมผมผมนี่ผมพูดตามตรงครับเพราะว่าผมเห็นราคามันสูงเกิน
ค่ะ อืม
มันมันตั้งเก้าร้อยไปเก้าร้อยแต่ว่า มาเล็กกับการที่เราทรมานเนี่ยต่างไปเก้าร้อยนี่มันไม่มีผลเลยยอมเล็กกับว่าที่เราอยู่สุขภาพดีปันนี้ยอมเล็กกับตังไปเก้าร้อยนี่ผมว่า
อืม
โอเคนะ
ราคากับผลลัพธ์ที่เราได้คือมันมันคุ้มใช่ไหม
อืม คุ้มคุ้มเลยครับคุ้ม
อ่า
คุ้มเพราะว่าไอ้นี่ผมที่ผมไปเสือนผมกิน อ่าเฉพาะหัวขำ กินหัวขำวันเน็ตวันเน็ตตาก็ว่าสามสิบเม็ดก็ได้เดือนหนึ่งผมว่าโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับคือคือมันตอบกับมันมันคือ
ตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์กับตอบโจทย์กับร่างกายเราครับผม
ค่ะ ค่ะ และอีกอย่างตัว Balance UCore เนี่ยมีฮาลาลด้วย อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่คือศาสนาอิสลามก็ถือแต่ว่าตัวนี้มีผมมัดกินได้สามารถกินได้หมดเลยครับผมครับ
อ่านะคะก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ Balance UCore นะคะ
ครับ ใช่ครับ
มีทั้งอย.แล้วก็มีทั้งฮาลาลนะคะศาสนาอิสลามทานได้แน่นอนนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับผมใช่
วันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณบางนุชมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้ Balance UCore ดูแลสุขภาพร่างกายวันนี้ชิวก็เลยเอา
ครับครับผมครับผม ครับครับ ครับ ใช่
Balance UCore นะคะ มามอบ
ครับครับผมมา
ให้อีกสามกระปุกนะคะเพื่อดูแลสุขภาพยาวนานเลยนะคะ
ครับครับครับ ครับผมครับ
บางนุชค่ะเต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ผมนี่แต่ว่ายังยี่สิบผมมายี่สิบเลยนี่ให้เกินไปเลยนี่โอเคเลย
อ่าแล้วถ้าเต็มร้อยให้กี่คะแนนดีคะ
ให้โรยเลยครับผม
อ่า โอเคนะคะ
ครับผมโอเคเลยครับผม
ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ เหมือนที่บางนุชนะคะ ให้ Balance UCore ดูแลสุขภาพค่ะ
ครับ
เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ที่ Balance Brand นะคะ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะ วันนี้ชิวนะคะ และบางนุชนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย